ครับ
เป็นคนอยู่แล้วเหรอฮะ
ฮะ
อ๋อครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับทั้งสี่ท่านครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับ นี่ตะกี้เขาโปรดิวเซอร์เขาบอกให้เบรกก็จริงนะแต่มีคำถามเนี่ยผมเห็นเขาถามเจ้าสำนักมาผมก็อยากจะให้เจ้าสำนักโชว์นิดนึง
อ้าวว่า
ซื้ออีแตนมาวางเครื่อง JZ ได้ไหมครับเจ้าสำนัก
ถ้ากะจะวางคงวางได้ครับแต่ว่ามันไม่น่าจะเอาอยู่อะครับ
ไม่น่าจะเอาอยู่ใช่ไหมแนะนำว่าอย่าทำใช่ไหมครับ
ครับ อย่าดีกว่าครับ
เพราะปัญหาของเรื่องของห้องเครื่องก็คงไม่มีปัญหาเพราะห้องเครื่องเปิดโล่งอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็เพลาท้ายก็ผมว่าพวกนี้ก็เพลาท้ายรถ6 ล้ออยู่แล้ว
ครับ
นะฮะก็น่าจะต่อได้ฮะก็ซื้อเกียร์ก็ทุกอย่างมันโล่งกันไปหมด ผมว่าก็มีปัญหา
ใช่ไหมเพิ่มเบล40รัดตัวติดไว้กับอีแตนแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปเบรกโฆษณากันสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้ากับรายการนี้ถูกต้องครับ
ครับผม